สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ ได้มาเมื่อเช้านี้ครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ก็เลยมาฝากพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านได้ดูนะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความอะไร สะอาดอะไรเลยนะครับได้มาปุ๊บก็มา ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้ดูและได้ชมเลยนะครับท่านว่า แบบนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากหรือ ไม่นะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นี่ก็เท่าที่ดูก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรนะครับท่าน เพราะว่าผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวครับท่านจะเป็นปีพศอะไรนั้นเดี๋ยวผมพลิกกลับไปให้ดูนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันเป็นไงครับ เดี๋ยวกันนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนครับ ลักษณะของเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมนับดูนะครับนี่เก้าเหลี่ยมนะครับนี่ นี่ครับที่ปลายปากกาผมจี้ตรงนี้ครับ เก้าเหลี่ยมนะครับ ลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมคิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับท่านมาดูครับนี่ขอบเฟืองครับ ขอบเฟือง คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ครับนี่ครับอยู่ที่ขอบเฟืองนี้นะครับท่าน นี่ครับ มาดูเบื้องหน้าพงท่านครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน นี่ครับเห็นชัดเจนนะครับดูใกล้เลยดีกว่ารัชกาลที่เก้านะครับเพราะว่าเหรียญพระเศียรเล็กนี่เป็นเหรียญห้าบาทนี่ตัวหนังสือจะบางนิดนึงครับไม่หนาเหมือนกับ พระเศียรเล็กครับนี่คือพระเศียรใหญ่นะครับตัวหนังสือเนี่ย มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองนี่ครับโอ้โหเหรียญนี้ทำไมเป็นสภาพนี้ล่ะโอ้โหก็โอเคนะครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่มีครับมีอยู่นะครับโอ้โหจะสวยงามมากครับสำหรับขอบเฟืองเหรียญนี้ดูใกล้ๆไปเลยครับยิ่งดูใกล้เท่าไหร่ยิ่งเห็นสวยงามมากครับดูครับ คมชัดแจ๋วมากครับการสึกหรอมีเหมือนกันจะน้อยมากเลยนะครับท่านดูสิครับเนี่ย แต่มีรอยบุบรอยบี้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีครับที่ปลายปากกาผมจี้อยู่นี่นะครับที่ชี้ให้ดูเนี่ย ดูสิครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีครับก็มีครับแต่น้อยมากครับไม่ถึงกับเยอะแยะเหมือนกับ บางปีพศหรือที่ผมเก็บได้มามาได้ เก็บมาได้นี่ถ้ามันรู้สึกว่าจะเละที่ไปไหนผมก็ไม่เก็บครับ จะให้ เอาไปซื้อของเหมือนเดิมเลยแหละครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับว่าติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ ส่วนด้านหลังคือประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับท่าน สำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าห้าแปดเนี่ย ไม่ได้ติดอยู่ในนี้ในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางนี้คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับนี่รู้สึกว่าจะบางไปนิดนึงนะครับมัน ไม่นูนเหมือนกับพระเศียรเล็กครับพระเศียรใหญ่นี่ครับ จะรู้สึกจะบางไปนิดนึงนะครับนี่ดูครับเห็นไหม พระเย็นเบญจมบพิตร ตามลงมาอีกนิดคือนี่ครับกระเบื้องครับ คือกระเบื้องครับนี่เห็นชัดเจนนะครับกระเบื้อง แต่เหรียญนี้ไม่มีพิเศษครับเพราะว่ามีรอยขีดเต็มไปหมดเลยครับท่านดูครับ บนหัวใบไม้ก็มีรอยขีดออกมานะครับท่าน และล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับนี่ครับ เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีสองห้าห้าแปดเนี่ย จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านพอดีพอดีครับท่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านพอดีพอดีเลยนะครับโอ้โหเยอะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ย ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน เมื่อก่อนแค่ยี่สิบนะครับแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทเป็น สี่ สี่สิบบาทแล้วเอ้ยเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาทครับท่านสี่สิบบาทแล้วนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละเจ็ดบาทถึงสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ